อ่ะ วันเอ่อนิเทศวันนี้ คือ เป็นการที่นิเทศที่ว่าให้อัดคลิปวิดีโอส่งเพราะว่าเราไม่มีเด็ก เราก็ไม่สามารถจะดูว่าครูเนี่ยได้เก็บเด็กได้หรือเปล่า สอนแบบว่าเด็กสนใจไหมอะไรเงี้ยตามเนื้อหาไหม ก็คือ เป็นตามสถานการณ์นะคลิปวิดีโอแต่ว่าถ้าเราทำคลิปวิดีโอเนี่ยใจจริงประสงค์อ่ะ ต้องให้การให้ผู้ปกครอง แต่อันนี้คือมันเป็นหน่วย ที่ดูแล้วกลายเป็นหน่วยของเทอมสอง ถูกไหม
ใช่
แต่บางคนยังไม่ได้ลงไปในใน ในของห้องเรียนเพราะนี่เล็กก็เลยหาไม่เจอ ทีแรกก็เลยไม่ได้ไม่ได้สังเกตไงทีแรกก็เห็น ให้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  หน่วยที่สอนแล้วก็บางอันจะส่งไปให้กับ ผู้ปกครองใช่ป่ะเออเราก็จะได้ได้การตอบรับมาว่าเด็กทำได้ไม่ได้ใช่ไหมแต่อันนี้คือหน่วยที่สอง
แล้วของเรา
เอ้ยเทอมสองเป็นเทอมของเทอมสอง
อืม
แล้ว มันก็คือ การอะไรนะที่ว่า บางอันน่ะเรียนเรียนตรงเนี้ยหน่วยถึงเทอมไหน ของของเทอมสองตั้งแต่วันไหนของข้างล่าง
ข้างล่างยี่สิบ
ข้างล่างเริ่มของเทอมสอง
เริ่มของเทอม
เทอม
ใช่ไหมอาทิตย์
สอง
สอง
ที่แล้ววันที่ยี่สิบห้า
อืม
หน่วยที่เท่าไหร่
ยี่สิบห้า
หน่วยที่ยี่สิบเอ็ด
ยี่ยี่ ยี่สิบสามไอ้ยี่อะไร
หน่วยที่ยี่สิบเอ็ด
หน่วยที่ยี่สิบเอ็ดอ่ะ
วันที่ยี่สิบห้า
ตุลา
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือเริ่มเริ่มเริ่มของเดือนตุลา
ใช่ค่ะตุลา
นั่นน่ะยี่สิบห้าอ๋อเหรอ
ของเราเริ่มเมื่อไหร่นะ
วันที่สี่วะ
ยี่สิบห้า
สัปดาห์แรกของตุลาของเรา
ยี่สิบห้า
เอ
หน่วยที่เท่าไหร่นะ
่อ
สิบสิบห้า
ข้างล่างก็คือยี่สิบห้าตุลา
จ้ะ
เป็นของเทอมสองเริ่มเริ่มของเทอมสอง
จ้ะ
จ้ะของข้างบน
ข้างบนสิบเนี่ยสัปดาห์แรกเดี๋ยววันที่สี่ หน่วยสิบห้าหน่วยน่ะสี่ตุลา
เนี่ยแนวที่สี่
สี่ตุลา
สี่ตุลาวันจันทร์
ตุลาเลยนะ
ใช่เทอมสองเริ่มวันที่สี่ห้องห้องน้านะแต่ว่าห้องน้องอ่ะจะเริ่มก่อน
ใช่ใช่
สองสัปดาห์
เขาเยอะกว่า
ไออาทิตย์หนึ่งเนี่ยถ้าเนี่ย
เออ
พี่เมย์เริ่มอะไร
ห้องอนุบาลหนึ่งอ่ะ
ของของ
เริ่มประมาณยี่
ของข้างบนเท่าไหร่นะยี่สิบ
ปลายเดือนอ่ะ
สี่ตุลาเนี่ยเทอมสอง
กันยา
สี่ตุลาเนี่ยนะ
จ้ะ หน่วยสิบห้า
ก็คือเริ่มก่อน
แล้วก็
เริ่มก่อนข้างบนเอ้ยข้างล่าง น้องเริ่มข้างล่าง
เริ่มก่อน เริ่มก่อนข้างล่าง
น้องเริ่มเริ่มช้าช้า
ใช่
น้องหน่วยเยอะกว่าใช่ไหม
กว่า
อืมหน่วยเยอะกว่า
ตัดหน่วยให้เข้าแล้ว
ตัด
ตัดแล้วเหลือสิบแปด
เหลือเท่าไหร่อ่ะ
เหลือสิบแปด
ของเรามันเท่าไหร่สิบสี่เองนะพี่เล็ก
เทอมหนึ่งเหรอ
ของเราอ่ะ
อืมไม่นับโครงงาน
ถ้าไม่นับโครงงานสิบสี่
ก็เริ่มสี่ตุลา ก็คือคือว่าอันอันเนี้ย ก็คือของหน่วยของที่ที่ชลิดาน่ะส่งส่งผู้ปกครองไปคือไม่ได้ทั้งหมดป่ะ
ที่ที่ที่ส่งให้ผู้ปกครองให้ให้ให้น้องพิมพ์อ่ะนะ
อ่า
ก็คือคลิปอันของนิเทศ
ก็คือทุกอันเนี่ยที่ที่ส่งมาให้เล็กดูเนี่ยคือได้ส่งไปในกลุ่มผู้ปกครองถูกไหม ของทิพวรรณอ่ะของทิพวรรณ
ส่งไปยัง
มันเป็นปัจจุบัน
รุ่งฤดี ใช่เป็นเป็นปัจจุบันเขาเขาลง YouTube
อืม
อืม
ถูกป่ะเขาลง YouTube YouTube นี่คือเห็นหมด
อืม
รุ่งฤดีนาพิซะ
อืม
ที่เห็นนะนะที่เล็กเห็นนะนะก็คือหน่วย หน่วยที่ส่งมาทั้งคลิปที่เทศที่เทศการสอนแล้วก็ที่ให้ดูอ่ะก็คือจะลงใน YouTube เพราะเวลาถ้าเราจะลงใน YouTube หรืออะไรให้มันก็ต้องสกรีนถูกป่ะคำพูดเนื้อเนื้อหาอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยคือลงในในกลุ่ม ผู้ปกครองในห้องแล้ว เราก็ต้องสกรีน ถูกป่ะเราต้องมาเช็คดูว่าหน่วยนี้เราเราสอนเด็กถึงหน่วยนี้ไม่ได้ข้ามหน่วยใช่ไหมล่ะ
ไม่ข้าม
ไม่ข้าม
ไม่ข้ามแต่ว่าหมายถึงว่าเขาดึงหน่วยหลังๆอะมาสอนเพื่อที่จะเอามานิเทศ
ใช่ไหมเพราะว่าอย่างกับของเอ่อ
ใช่
ชุมชนแล้วก็ของ
ไปไกลเกินใช่ไหมนี่เล็กหมายถึงงั้นใช่ไหม
ปิยรัตน์น่ะปิยรัตน์ของเพทายอ่ะ
อ่าหนูสามสอง
ใช่แต่ว่าพอเราดูในคลิปห้องเนี่ย ในของห้องเนี่ยไม่มีลงมีลงแต่ของชาลิดา ถูกไหม
อ๋อ
ก็คือยังไม่
ก็คือใช่ส่วนใหญ่อะคือเราพอถึงพอถึงที่เราจะสอนอะเขาก็จะทำคลิปใหม่ ก็คือถ้าเป็นอาทิตย์อะของห้องข้างล่างอะเขาจะทำคลิปรวมห้าวันอะเหมือนพูดสรุปแบบว่าเออเป็นสรุปคือไม่ได้เป็นคลิปสอนแบบอย่างเงี้ยคืออันนิเทศอะมันเป็นวันเดียวถูกไหมเนี่ยอ่ะ
อืมใช่พี่เล็ก นิเทศมันแค่วันเดียว แต่ว่า
พอถึงหน่วยตัวเองเขาก็จะทำใหม่
ใช่
ดูทำไมไม่เหมือนกันอ่ะเพราะว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างของทิพวรรณในห้องนะนะ ในในเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ที่จะนิเทศใช่ไหม
คือข้างล่างอะไม่ได้ทำแบบว่าทีเดียวแล้วลงอะเออแต่เขาจะแบบว่าสมมติอาทิตย์หน้าของ
เป็นปัจจุบัน
หน่วยใครเขาก็จะเริ่มทำแล้วก็พอถึงสัปดาห์นั้นอะก็เราก็จะส่งให้ผู้ปกครอง
เนี่ยห้องเดี๋ยวแป๊บนึงนะห้องเรียนของทิพวรรณใช่ไหม
ในสัปดาห์นั้น
เนี่ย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 มีทิพวร
เราจะไม่ลงไว้ก่อนเขาเขาจะไม่ลงไว้ก่อนอะ
ณ ทิพวรรณก็จะลงแล้ว
บอกว่า
เนี่ยคลิปสอนเทอมหนึ่งเทอมสอง
อืม
เนี่ยแต่ของลุงกับนาปีเนี่ยนี่เล็กยังไม่แน่ใจเพราะว่าไม่รู้มันจะไปทำในโน้ตบุ๊กอะไรป่ะแต่ยังไม่ได้เห็นลง
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แต่จะเป็นคลิปเดียวกันหมด
ใช่ใช่เนี่ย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 เขาเขาจะลงละ
เหมือนกันหมด อืม
อืม
อ่าเสร็จแล้วพอมาดูของห้องหนู ห้อง
อะไรเมื่อกี้เนี่ย
เอ่ อ อันเนี้ยเนี่ยก็คือจะไม่เห็นเนี่ยก็จะมีอะไรวะ
เป็นวิดีโอ
วิดีโอ
คลิปการสอน
ข้างล่างคุณ
เนี่ยเทอมหนึ่งนะเทอมหนึ่งนะ
อืมอืม
โอเคนะเทอมหนึ่งใช่ป่ะ
อืม
พอมาเทอมสอง เนี่ยเทอมสองมีแค่ยี่สิบเอ็ด
ใช่คือ
ใช่เพราะว่าเพิ่ง
เออ
เพิ่งจะถึงแค่นี้
ซึ่งใช่ใช่
เพิ่งแต่ว่าอาทิตย์เนี่ยของยี่สิบสองแล้วของของหน่วยที่ยี่สิบสองแล้ว
คือเริ่ม
อ๋อแล้วก็เลยยังไม่ได้ลง
ยังเขายังไม่ได้ลง
ใช่
ก็เลย เพราะว่านี่เล็กนิเทศนี่เล็กอะนะ นี่เล็กดูหมดทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าดูที่เพราะหนูส่ง
อืม
<laughs> บอกได้เลย
อืม
นี่เล็กดูหมด เพราะว่าเวลาผลนิเทศอ่ะ ก็คือตัวตนของหนู เออมันก็จะรู้ว่า ไม่ใช่ว่ามาสอนสอนอย่างนี้มันจะคือนิสัยด้วยนิสัยอุปอุปนิสัยอะไรทุกอย่างก็คือดูหมดทุกอย่างมันก็จะออกมาในนิเทศในผลงานของนิเทศ เพราะนี่เล็กก็ย้อนไปดูของคลิปของ แต่ละห้องอ่ะที่สอนกันอ่ะ อืมก็ว่ามันจะมามาทางเดียวกันไหมพอว่าทำนิเทศมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งไหม เออนั่นแหละ <laughs> เรียกว่าไม่ได้ดูไม่ได้ดูแค่แค่คลิปนี้คลิปเดียวเอ้ยแค่ของนิเทศอย่างเดียววันเดียวจบ
อืมอืม
เปล่า อ๋ออย่างนั้นอ๋ออืมก็เลยงงเพราะเราหาไม่เจอเพราะมาดูเช็คมาดูอ้าว ไม่ใช่ อ่าแต่ว่าอันเนี้ยถูกตามหน่วยแต่เล็กไม่ได้ดูแผนนะนะ แต่มาดูวิธีการคิด การนำเสนออันนั้นอันนี้ให้ให้ดูทำไมถึงเลือก ห้องไม่เหมือนกันเพราะว่าจะได้ดูความแตกต่างน้องจะได้ดูพี่พี่ได้ดูน้องว่าเขาว่าเขาคิดงานกันยังไงเอาของทิพวรรณก็คืออันแรก เออ เดี๋ยวนะ ของทิพวรรณ ทิพวรรณอันนี้เล็กเขียนในนี้ไปหมดแล้วนะในแต่ละของคนอ่ะ ของแต่ละคนอ่ะ
อืม
นี่เขาลงเนี่ยเขาลงใน YouTube เพราะว่า YouTube เนี่ยนี่เรียกดูก่อนก็จะดู
ดูง่ายนะ
ดูเออดูหลายหลาย หลายคลิปอะที่หนูส่งกันมาที่หนูส่งอะเพราะเนี่ยนี่ติดตามอยู่ใช่ป่ะมันก็จะเห็นเวลาหนูขึ้นคลิปใหม่เงี้ย ของทิพวรรณเอาเสริมประสบการณ์นะ เวลานิเทศอย่างที่ครูหมัดมา อย่างครูหมัดมา แต่ละคนจะคิดงานไม่เหมือนกัน
อืม
ไม่ใช่ว่า เป็นนิเล็กนิเทศคนเดียว หรือคนอื่นมาบางคนก็จะจัดห้องเรียบร้อย ถูกป่ะ บางคนตอนที่สอนเด็กปกติในห้องอ่ะก็จะไม่เรียบร้อยแต่เวลาเขานิเทศปุ๊บเขาจะจัดห้อง จัดสื่อนี่คือว่าเป็นการเตรียมตัวและการให้เกียรติคนที่เรามานิเทศ
อืม
ใช่ป่ะแต่ก่อนอ่ะครูการ แต่ก่อนอ่ะไม่มีใครปูโต๊ะเก้าอี้
อืม
ให้นั่งใช่ป่ะเสร็จพอมาครูการเริ่ม พอมาหลังๆกันนั้นอ่ะเริ่มมีละมาปูโต๊ะมีมีให้ให้ให้คนคนนิเทศ
อืม อืมอืม อืม
เอออันนั้นคือแล้วแต่ความใส่ใจของแต่ละคน อ่ะให้ดู
เจอแล้วแหละข้อหนึ่งนะ
ใช่ก้อนหนึ่งแหละที่อยู่ในนี้เดี๋ยวบอกให้ฟัง
สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ
เห็นป่ะ
วันนี้นะคะเรามาพบกับ
ความพร้อมของเขาคืออะไรป่ะสต็อปนะ
อ่ะห้องสวย
เดี๋ยวนะให้ดูให้ดูเต็มเต็มนี่ของครูของทิพวรรณ
สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะ
ความพร้อมก็คืออะไรป่ะ
ชุด
ชุด
อืม
อ่า
เพราะว่า นิเทศก็คือจะได้ดูความแตกต่าง ใช่ป่ะแต่ว่าคือออนไลน์ก็จริงออนไลน์ก็จริงแต่ว่าดูว่าเราน่ะตั้งใจเตรียมพร้อมขนาดไหนเออนี่คือนี่คือมาตรฐานของทิพวรรณ
อืม
แต่ติดก็คือตรงนี้คืออะไรนะ หน้ากระดานเห็นนะไม่เห็น เราต้องดูในกล้องก่อน
อืม
ต้องเช็ค อืม
คะเรามาพบกับ
เนี่ย
หน่วยการเรียนรู้ที่
นะ
สิบเจ็ด นะคะ เป็นสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาตินะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยที่
อืม
สิบหก นะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องพืชน่ารู้นะคะ สัปดาห์นี้เราจะอยู่เกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์ป่านะคะ
อืม
เด็กๆอ่าก่อนจะเริ่มเรียนนะคะ คุณครูมีเพลงมาฝากหนึ่งเพลงนะคะ เด็กๆ พร้อมแล้วหรือยัง
เห็นป่ะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วหรือยังพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เหมือนปกติ มีขั้นนำ เห็นไหม
มีนาดมีนาดมีนาด
พอใช้เพลง เด็กหกขวบ
มีนาดมีนาดมีนาดไปเที่ยวเขาดิน
ห้องนี้เด็กหกขวบ
มีชะนีช้างน้ำ เดินตามคุณครูพาชม ฝูงไก่ยีราฟน่าชม
เขิน
ลิงลมไก่ฟ้านกยูง
จะเปิดผลคลิปไปได้นะ
คนสวยจังอ่าเด็กๆเมื่อกี้คุณครูร้องไปแล้วหนึ่งเพลงนะคะ
มันก็ลงในยูทูบอ่ะเนี้ย
เพลงนี้
ไม่เห็นนั่น
มีสถานที่ที่เป็นป่าไม้อยู่หนึ่งที่
เห็นไหม
เด็กๆสังเกตหรือเปล่า ฟังหรือเปล่าคะเมื่อกี้ ฟังค่ะ
นี่เด็กๆมีเด็กด้วย
ฟังต้องรู้แน่ๆเลย
เห็นป่ะเออ
มีคำว่าอะไรคะเด็กๆที่เป็นป่าไม้ เขาดินหรือเปล่าคะครู อ่าเขาดินถูกต้องค่ะ
เห็นไหม
เด็กๆรู้หรือเปล่า
เออ นี่คือขั้นนำเพราะเวลาสอนอ่ะ มันจะต้องมีขั้นนำขั้นสอนและขั้นสรุปถูกไหมเวลาแค่คลิปสั้นๆ
อืม อืม
แต่ว่าเราต่อคลิปเราต่อ เราไม่ได้จบเราเราไม่ได้ให้สอนแบบ
ที
รวดเดียว
อะไรนะรวดเดียวจบ
เดียว
อืม
เราสอนเป็นแค่ช่วงคลิปเสริมประสบการณ์เคลื่อนไหว แล้วก็เกมการศึกษาเอออันนี้นะมาดูเขานะ
อืม
เขาดินหรือเปล่าคะครู อ่าเขาดินถูกต้องค่ะ ที่สองนะคะ
นี่ นี่
ไหนข้างล่างนี้เหรอ
สื่อชัดเจน
นี่ ป่าไม้แห่งนี้ไม่เหมือนกับสวนสัตว์เขาใหญ่เลย
นะ นี่เด็กเขียน มีสีมีสื่อขนาดใหญ่
แต่เป็นป่าไม้ที่มีแม่น้ำลำธาร
อธิบายเนื้อหาได้ชัดเจนเห็นไหม เนี่ย
เหมือนน้ำตกที่เด็กบอกนั่นแหละค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆไปเที่ยวแล้วเนี่ย สิ่งที่เด็กควรทำเวลาไปเที่ยวป่าไม้ก็คือ ไม่ไป เด็ดต้นไม้นะคะไม่ไปเหยียบย่ำ
สอดแทรกคุณธรรม
อืม
ใบไม้นะคะเราต้องช่วยกันดูแล
นี่แหละ ก็อย่างที่ครูหอดเขาบอกใช่ไหม
ช่วยกันรักษา
ต้องมีสอดแทรกตลอด
สอดแทรกตลอด
ต้นไม้ของเรานะคะให้
ไม่ว่าช่วงกิจกรรมอันไหน
ยังคงอยู่นะคะเพื่อเป็นป่าที่สมบูรณ์นะคะ
อันนี้คือแค่เสริมประสบการณ์ฮะ
มาภาพต่อไปนะคะเด็กๆนี่ภาพนี้นะคะ
อืม อืม
ก็ยังเป็นภาพของป่าไม้อยู่นะคะ ซึ่งในป่าไม้แห่งนี้นะคะ ก็จะบวกไปด้วยกับทางเดินนะคะ สามารถที่จะเดินเข้าไปท่องเที่ยวในป่าแห่งนี้ได้นะคะ เด็กๆคิดดูนะคะ ถ้าป่าไม้แห่งนี้นะคะ ไม่มีต้นไม้ มีแต่ทางเดิน
อืม อันนี้จบแล้วนะของเสริมประสบการณ์นะกลางแจ้ง กลางแจ้งกลางแจ้งมี แอปของกลางแจ้ง
เด็กๆนะคะ ในวันนี้นะคะ เราก็จะมีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ เด็กๆเป็นกิจกรรมกลางแจ้งนะ เดี๋ยวเราจะลงไปเตรียมตัวปลูกป่าด้านล่าง อยากลงล่างไหมคะ อยากค่ะ อยากลงข้างล่างนะคะครูถามก่อนว่าเด็กๆจะจำได้อยู่หรือเปล่าคะว่าการอนุรักษ์ป่าเนี่ยมีวิธีการอย่างไร
เห็นป่ะ เขามีทบทวน เพราะบางคนไม่ทบทวน
อืมต้องทวน
บ้างใครยังจำได้อยู่ไหมคะ
ผู้ปกครองจะต้องอะไร
ไม่ตัดต้นไม้ ไม่ตัดต้นไม้ค่ะ
ย้อนกลับไปดูอีกคลิปหนึ่งหรือใช่ป่ะ
ไม่เด็ดใบไม้ค่ะ ไม่ทิ้งขยะ ไม่ทิ้งขยะ ไม่ดึงต้นไม้เก่งมากค่ะเด็กๆยังจำกันได้อยู่นะ
เด็ก
เดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวไปปลูกป่า แต่การไปปลูกป่าเนี่ยต้องใช้กำลังในการเดิน เพราะมันไปไกลมาก เราจะต้องวอร์มร่างกายกันก่อนไป พร้อมแล้วหรือยัง พร้อมแล้วพร้อมแล้ว พร้อมแล้วนะ เราจะออกกำลังกายแค่สามท่าทางพอนะคะ ท่าที่หนึ่งก็คือท่า สะบัดข้อมืออ่าท่าที่สองก็คือท่า หมุนเอว ท่าที่สามก็คือท่าวิ่งอ่าพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะ ออกกำลังกายนะ แกล้งเพื่อนได้ไหมคะ ไม่ได้ ไม่ได้ผลักเพื่อนได้ไหม
ไปสอดแทรกตลอด
เออ
ไม่ได้นะคะท่าที่หนึ่งค่ะ
เนี่ยวิธีการสอน
สะบัดข้อมือค่ะ พร้อมนะอ้าวหนึ่งสอง
หลายข้อนะ
สาม
ต่างแล้วนะ
นะดูเด็ก
ไม่ได้จะต่าง
เนี่ยถ้ามีเพื่อนช่วยเนี่ยมันจะไปได้
เออ ถึงได้บอกว่าให้มีเพื่อนช่วยด้วย
แต่หนูชอบมีรักยมไงไม่ใช้เพื่อนช่วย
กุมารทองกุมารทอง
กุมารทองไม่ไม่รักเออเนี่ยเนี่ย
มีมาตลอดเลย
พร้อมนะซ้ายขวานะคะอ่ะ
ถ้าเกิด
หนึ่ง สองสามสี่
อย่างน้อยเขายังได้เจอครูห้องอื่นบ้างอะไรเงี้ย
เออ เพราะว่าเด็กจะได้เห็นหน้าไงไม่ใช่หนูเอาภาพอื่นมาแปะ
เก้า สิบท่าสุดท้ายค่ะ ออกกำลังกายขาบ้าง
เพราะว่าอย่าจำไว้ว่า
โดยการวิ่งเหยาะเหยาะอยู่กับที่นะคะ พร้อมนะ
จำไว้ว่าเด็กไม่เคยสัมผัสครู ครูไม่เคยสัมผัสเด็ก
อืม
ไม่รู้จักหน้าเพราะฉะนั้นเวลาเราส่งคลิปงานไปเนี่ยเอาหน้าครูอย่างเคยดูของครูนกเล็กป่ะ
อืม
ใช้หน้าสดแล้วเขาก็มีสัมพันธภาพพอไปมาเห็นป่ะเด็กมีสัมพันธภาพกับอะไรลูกครูป่ะ
อืม
เออนั่นแหละเขาก็เอาลูกเขาก็มาช่วย ใช่ป่ะเด็กก็จะสังเกตว่าเด็กนั้นเด็กโตจริงเพราะว่าเขาออนไลน์เห็นแต่ว่าเนี่ยเราสื่อสารทางเดียวเราไม่ทำคลิปให้เด็ก
อืม
เราทำคลิปให้ผู้ปกครอง เพื่อผู้ปกครองไปต่อยอดกับ
เด็ก
เด็กเออเพราะฉะนั้นหนูต้องคิดถึงว่า ผู้ปกครองเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เป็นครูทุกคน ไม่สามารถที่จะสื่อสาร เหมือนเรา
อืม
ที่เราพยายามจะสื่อสารเนื้อหาให้ให้เด็กอย่างนี้อย่างนี้ทุกทีใช่ป่ะว่าเนื้อหาเป็นอย่างนี้เวลาหน่วยนี้ทำอย่างนี้สอนอย่างนี้
อืม
ผู้ปกครองบางคนไม่เข้าใจไงเพราะระดับความรู้ไม่เหมือนกันทัศนคติการต่อการสื่อสารกับเด็กไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นหนูทำคลิปง่ายๆ ที่ ที่ผู้ปกครองสามารถเข้าใจแล้วก็เด็กในห้องหนูอะนะพออายุหนูสองขวบสามขวบใช่ป่ะหนูก็ดูที่ที่หน่วยของหนูอะ เพื่อทำเนี่ยเนี่ยอันนี้เขาสำหรับเขาเด็กหกขวบใช่ป่ะเด็กหกขวบบางทีบางอย่างมันจะ บางบางคำมันก็อยากได้รู้คำศัพท์ใหม่ๆเห็นไหม อันเนี้ยของง่ายๆของ
แล้วค่ะหนึ่งสองสามเอาหนึ่ง
อืม
สองสามสี่ ห้า
ไม่ไปอีก
หก เจ็ด แปด
ไม่ไปข้างล่างอีกอ่ะ
สิบ
เด็กข้างล่างน่ะน่ารักเนอะ
เหนื่อยไหมคะ
เออ
เหนื่อยนิดหน่อยเอาหายใจเข้า
ข้างล่างอะเสียงเนี่ยเสียงดังสุดเลย
หายใจออก
ต้องให้รางวัลอ่ะ
หายใจเข้า แล้วก็หายใจออกอ่าอุปกรณ์ในวันนี้นะคะที่เราจะไปปลูกป่ากันง่ายๆเลยค่ะเด็กๆเราจะไปรดน้ำต้นไม้กัน
อืม
แล้วเราก็จะไปพรวนดินกันในการเดินทางไปปลูกป่านะคะต้องเข้าไปในป่าซึ่งมันลึกลับมากเราจะต้องมีการใส่รองเท้าแล้วก็มีการเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบห้ามแซงกันห้ามเล่นกันระหว่างเดินทางนะคะ
ค่
อืม
อ่าพร้อมแล้วหรือยัง
ะ พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะไปกันเลยค่ะเด็กๆอ่า
ไป
เห็นไหม
เด็กๆเราลงมาถึงบริเวณด้านล่างของเรียนแล้วนะคะยังจำได้อยู่หรือเปล่าคะตรงนี้คืออะไรเอ่ย
มันก็จะต่อกันเนอะ บางคนจะไม่ต่ออ่ะ
มีค่ะ
มีของเออ
อ่าเป็นสนาม
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนี่ไม่
ใช่
เด็กเล่น
ต่อ
ตัดมันหายไปเลยไง
นะคะตรงนี้เราก็จะมาทำการปลูกป่ากันนะคะตรงนี้นะอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือหนึ่งส้อมพรวนดินค่ะเด็กๆสำหรับการพรวนดินนะคะเพื่อการร่วนซุยนะคะของต้นไม้นะคะอันดับที่สองก็คือแก้วน้ำนะคะเด็กๆสำหรับตักน้ำมาเวลาตักน้ำนะคะเราจะตักแค่ไหนคะ
เออ มันตัดต่อแต่ว่าพอดีมันจะมันยัง smooth มัน ยังเข้าใจอ่ะ ยังไม่ข้ามไม่กระโดด นี่แหละดูของที่ดีอันที่ดี
ดีดี
ดู ก็ก็แบบว่าเป็นอะไรนะส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งของห้องห้องหกขวบเด็กหกขวบก็คือเวลาชิปวันก็จะคิดเขาก็จะคิด รายละเอียดบางอย่างใช่ไหมว่า
อืม
เราจะสอน มันไม่ใช่อยู่แต่ในห้องอย่างเดียวใช่ป่ะครูปฐมวัยมันต้องมีการเคลื่อนที่เคลื่อนมูฟไปใช่ป่ะสำหรับเด็กมันจะได้ไม่น่าเบื่อใช่ป่ะเขายังไปที่อื่นบ้าง
อืม
ไม่ใช่อยู่ในใน
ในห้องอย่าง
ในห้อง
ในห้องอย่างเดียวหรือทำกราฟิกอย่างเดียวใช่ป่ะมันก็ต้องมีหลายอย่างหลายรูปแบบ
เดียว อืม
อ่ะโจทย์ของทิพวรรณก็เนี่ยแหละไม่มีอะไรติ
อืม
อ่าเพราะเวลาทำเขาเขาก็จะอะไรนะ งานของทิพวรรณก็จะดีอ่ะเวลาทำอ่ะก็คือเสมอต้นเสมอปลาย
อืมใช่
เวลาคิดงานแต่ละแต่ละอย่างอย่างเงี้ยเออ
อืม
อันนี้มาดูของ
พูดแบบสมูทมาก
อืม
พูดแบบลื่นไหล
ดูของผู้เมย์ผู้เมย์
เสียวสันหลังวาบ
ตัดไม่เนียนตัดไม่เนียน
ตัดไม่เนียนเออ
เริ่มเริ่มเริ่ม
ใช่
เสียวสันหลังวาบ
หายใจ ขัดขัด
อ่ะอ่าให้ดูก่อนนะคะ
ให้ดูก่อน
เต็มด้วยนะคะ
ของคุณเมย์คุณเมย์นะ คุณเมย์เอาอะไรดี เอานี่เสริมประสบการณ์ก่อน เสริมประสบการณ์ ต้องหายใจแรงเนี่ย แต่ชื่น
โอ้ยสวยอ่ ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้ง
สวัสดีค่ะครูเมย์นะคะครูครูเมย์จะมาสอนนะคะ เกี่ยวกับหน่วยเรื่องกลางวันและกลางคืนนะคะ วันจันทร์เราเรียนเรื่องกลางวันนะคะ และวันอังคารเราเรียนเรื่องการดำรงชีวิตในเวลากลางวันนะคะ และวันนี้วันพุธนะคะ เราจะเรียนเรื่องกลางคืนนะคะ กลางคืนนะคะ มันจะมีลักษณะแบบไหนลูกเด็กๆคิดตามครูสิคะว่ากลางคืนมันมีลักษณะแบบไหน มันเป็นท้องฟ้ามันจะมีลักษณะมืดใช่ไหมคะมืดมืดเสร็จแล้วมันจะมีอะไรล่ะคะ มีท้องฟ้าจะมีดาวนะคะ มีดาว มี พระเอ่อพระจันทร์นะคะ แล้วจะมีสัตว์ต่างๆเลยนะคะที่ออกมานะคะ วันนี้ครูก็จะมีจำลอง mind map นะคะ มาให้เด็กๆดูนะคะว่าจะมีลักษณะแบบไหนนะคะ ลองดูนะคะ อย่างวันนี้ครูอันนี้มาให้ดูก่อนก็ได้ค่ะนะคะ ว่ากลางคืนที่คุณครูบอกนะคะว่ากลางกลางวันเนี่ยมันจะมีมีพระ
เห็นไหมฟ้า
พระอาทิตย์นะคะนะคะ ท้องฟ้าท้องฟ้าก็สว่างนะคะ
ฟ้าสว่าง
กลางคืนนะคะจะมีท้องฟ้าเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีพระจันทร์นะคะขึ้นนะคะ
สีดำแต่สีเป็นฟ้า
นะคะ อ่าเด็กๆคะคิดคิดตามครูสิคะว่าเวลากลางคืนน่ะเด็กๆส่วนมากทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ เช่น กลางคืนเสร็จแล้วนะคะถ้ามืดแล้วอ่ะถ้าพูดภาษาง่ายๆก็คือมืดๆอ่ะเด็กๆจะทำอะไรคะเด็กๆก็ นอนนะคะ เข้าปะเข้าห้องนอนเลยนะคะ ต่อมานะคะเข้าห้องนอนเสร็จแล้วจะมีอะไรนะที่เราเห็นคะสีเหลืองๆนะคะ สีเหลืองๆก็จะเป็นดวง ดวง จันทร์นะคะ ดวงจันทร์นะคะแล้วจะมีอะไรที่ยิบระยิบระยับคะ บนท้องฟ้าเลย เยอะแยะมากเลยนะคะ ถ้าวันไหนที่เดือนมืดนะคะ ท้องฟ้ามืดเนี่ยเราจะเห็นชัดมากเลยนะคะ ก็เป็นดาวนะคะ ดาวเลย
นี่นะของคุณเมย์เขาเตรียมสื่อชัดเห็นป่ะ
อืม อืม
ไม่ได้ใช้กราฟิก ประมาณเนี้ย กล้องประมาณเนี้ยคือเห็น
อืม
นี่คือการเตรียมเตรียมงาน
อืม
ถูกป่ะเพราะบางคนจะไม่ เออไม่มีอะไรเลยมันก็ เดี๋ยวค่อยดูอาทิตย์ละ <laughs> นั่นแหละมันจะไม่มีมัน
ไปดูคลิปถัดไป
ไม่มีสื่อเลย
เออมันไม่มีสื่อมันก็เหมือนว่าเพราะว่าเหมือนก็เหมือนที่เราสอนที่อาจารย์นงศักดิ์มา
เราสองคนเนี่ยไม่ใช่ผัก
อืม
เขาก็จะดูว่าสื่อพร้อมไหมถูกไหมเด็กสนใจไหมอันเนี้ย ในในคลิปก็คือเด็กก็เห็นถูกป่ะเด็กก็ดูเพราะว่ามันใหญ่เห็นแล้วดวงจันทร์ดวงอะไรเนี่ยไหนดูคลิป
อืม
เดี๋ยวดูอันต่อไปนะที่เขา เขามีสื่อ
อืม
ที่จะเป็น mind map แล้วครูเมย์เขาอธิบายได้ชัดเจน
สื่อก็น่ารักเห็นภาพ
เออก็คือเหมาะเหมาะสำหรับเด็กโตเอ้เด็กสี่ขวบ
อืม เด็กอืม
ไม่ยากไม่ง่ายใช่ป่ะเข้าใจง่ายป่ะ
อืมเข้าใจง่ายภาพชัดเจน
เข้าใจง่ายภาพเห็นชัดเจนแต่ดูเนี้ยอีกอันเนี่ยชัดเจนมากเลยเน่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 เนี่ยมาละ
เนี่ยเนี่ยน่ารักอืม
นะคะ ลักษณะของ เวลากลางคืนให้เด็กๆเห็นชัดๆนะคะ
เขาทำกี่วันไหม
ว่าในเวลากลางคืน
นี่เล็กเห็นเขาทำอ่ะตอนที่เฮ้ยนึกว่าจะจะสอน เอาไปสอนหน่วยใช่ป่ะพอไปมาออกจากนิเทศเขานั่งทำมันเนี่ยตั้งหลายวันกว่าจะเสร็จ
อืม อืม
ใช่ป่ะนี่คือการเตรียมนี่ของเด็กสี่ขวบ
เนี่ยแหละอืม อืม
อืม เราน่ะมีของเยอะมีสื่อเยอะ
เราจะเห็น
อืม
ต้องใช้เป็นประโยชน์
อะไรนะคะ อย่างเช่นตอนกลางคืนเราจะเห็นอะไรคะ
นะ
เห็นอะไรคะเด็กๆคะเห็นอะไรคะที่อยู่บนท้องฟ้าค่ะเขาเรียกว่าอะไร พระอาพระ
อ่า
พระอาทิตย์หรือดวงจันทร์คะเด็กๆ
มันก็ยังได้เลย
เด็กพยักหน้าแล้วอ่ะ
เรียกว่า
อ่า แต่ไม่มี
นึกถึงหน้ากร
พระจันทร์นะคะ
มันไม่มี
เลยอ่ะ
พระจันทร์นะคะสีเหลืองๆนะคะ
ลูกคู่ไง
สีเหลืองๆนะคะ
อืม
เงียบเก็บเลย
อ่ามันต้องมีลูกคู่เนี่ยมันจะมีแต่ไม่รู้ว่าไฟมาจากไหนเนี่ย
อ่านะคะ ต่อมานะคะ
โทรศัพท์ข้างบนค่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ไปข้างบนโทรศัพท์ข้างบน
พระจันทร์เสร็จแล้วมันต้องมีอะไรคะ
อื ม
อืม
เป็นระยิบระยับนะคะบน
นี่เห็นป่ะ
ไม่งั้นมันจะมืดไปหมดมันไม่เห็นนะ
ท้องฟ้าเลย ถ้ายิ่งท้องฟ้ามืดเยอะเท่าไหร่เรายิ่งเห็นดาวเยอะเท่านั้นนะคะ
ตอนแรกนึกว่ากระโจมไหมเนี่ย อะไรนะ
อ่าครูก็แปะเลยนะ
บ้าน
เป็นกระโจมของไอ้
คะ
เต็นท์เต็นท์
ช้าง เอ
เต็นท์
อกลายเป็นออกเป็นบ้าน
มีติดดาวด้วยนะ
อ่าเห็นป่ะ
นะคะ นี่ นะคะ สวยไหมคะนะคะ มันจะรอบเลยนะคะนะคะ รอบเลยนะคะ นะคะ
นะคะอะไรนะคะ
นี่เห็นไหมสวยไหมคะ
นะคะค่ะ
นะคะสวยอ่ะอ่า
นะคะสวยไหมคะบนท้องฟ้าเรานะคะ ต่อมานะคะ เด็กๆนะคะ เวลามืดๆแล้วดึกๆท้องฟ้ามืดแล้วเด็กๆจะทำไงคะ เด็กๆก็ต้องเข้านอนใช่ไหมคะเข้านอนนะคะเด็กๆเข้านอนเลยนะคะ
อ่า อืม
ในบ้านเลยนะคะ เด็กๆอยู่ในบ้านนะคะ นะคะ และสัตว์อะไรนะคะ สัตว์ที่ออกนะคะ ออกหากินตอนเวลากลางคืนนะคะ
กลางคืน
เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่อันตรายมาก เด็กๆไม่สามารถที่จะไปจับหรือ จับมันเล่นหรือไปแหย่มันหรือไปตีมันได้นะคะ คือสัตว์อะไรคะ สัตว์อะไรที่แบบน่ากลัวมากเลยนะคะ มีพิษนะคะ มีพิษบ้างไม่มีพิษนะคะ เช่นงูนะคะ งูนะคะ งูเลยนะคะ งูนี่อยู่บนข้างล่างก็มีนะคะ เลื้อยบนต้นไม้ก็มีนะคะ นะคะ เพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่เลื้อยตามต้นไม้กิ่งไม้นะคะ เราต้องระวัง
แต่ครูเมย์เขาจะไม่มีลูกเล่นเหมือนครูยา
อืม
ครูยาก็จะแอนแอ
movement หน่อย
ใช่
นจ้า
movement
ใช่
แอ
หน่อยมือ
นเออแต่ว่าจะก็จะเลื่อยเลื่อนไหลไปอย่างนั้นแต่ครูเมย์ก็คือจะวิชาการ
อืม ก็จะนิ่ง
เออ
พูดถึงไปอยู่
ๆเข้มขรึมเข้มขรึม
เข้มขรึมก็คืออันนี้แหละบางทีอธิบายบางที
พูดถึงทั้งหมดได้รวมอยู่กับเรา
จะติดติดขัดเหมือนนึกไม่ออกใช่ป่ะ
อ่า
อืม
แต่ถ้ามีลูกคู่แบบว่า
รับ
ช่วยตอบช่วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
มันก็คือจะโอเค เพราะเราทำคลิปสั้นๆเพื่อจะให้เด็ก
เข้าใจ
ให้เด็กเข้าใจตอนช่วง
อืม
มันจะต้องมีเนื้อหาไงเพราะว่าแต่ละหน่วยไม่ใช่ว่ามาถึงว่า
อืม
แบบฝึกหัดอย่างเดียวถูกป่ะไม่ใช่เราส่งแบบฝึกหัดไปผู้ปกครองอย่างเดียวเราก็ต้องมีในเนื้อหาหน่วยสมมติหน่วยนี้หน่วย อะไรนะกลางวันกลางคืนเราก็ต้องมีอธิบายเกี่ยวกับกลางวันคืนของที่พวกวันก็ป่า
อืม
เออมันเป็นคลิปสั้นๆ
อืม
เพื่อว่าผู้ปกครองจะได้เข้าใจว่าเราเรียนแบบนี้ แล้วก็พอมาทำใบงานมันก็คือสัมพันธ์กันอืมการทำคลิปวิดีโอการสื่อสารผู้ปกครองสื่อสารทางเดียวเพราะฉะนั้นเวลาสื่อสารทางเดียว เราต้องเช็ค อะไรอย่าให้หลุดออกไป ถูกป่ะ เสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อย่าให้หลุดไปแล้วก็เนื้อหา ที่เข้าใจง่ายแล้วก็ผู้ปกครองไม่ต้องตีความ
อืม
ไม่ต้องให้เด็กจ้องโทรศัพท์นานเพราะว่าแต่ละดูอันแต่ละอันอะแต่ละคลิปอะ มันไม่มันไม่ใช้เวลานานนะ
กำลังดี
ก็พอเออพอพอ เหมาะสมกับไอเนี่ยกับช่วงวัยของเด็กอะอืม
อืม
อันนี้ไม่มีอะไรของครูเมย์เดี๋ยวเดี๋ยวมาว่าอีกรอบนึง <laughs> ของครูเมย์ไม่มีอะไรแล้วนะ
อืมขอขอ
สื่อ
stop ก่อน
ทำเอง
อ่าอ่า
สื่อทำเองใหญ่อธิบายชัดเจนของครูเมย์
อืม ได้